SUZUKI SWIFT สีแดงแปรรถปี 2019 นะคะ คันนี้ถูกใจใครสีโดนใจใครวันนี้ต้องรีบทักมาหาเนเน่เลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ SUZUKI SWIFT นะคะ คันนี้รถปี 2019 ราคาเนี่ยเดี๋ยวให้เดากันค่ะว่า ความสวยประมาณนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเนเน่ให้ดูตั้งแต่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะเป็นสีดำดันโลโก้นะคะซูซูกิที่เป็นโครเมียมขึ้นมาตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีแดงนะ ใครถูกโฉลกกับสีแดงชอบสีของความแซ่บนะคะ วันนี้ต้องรีบมาจับมาจอง ตาไฟนะจ๊ะใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟแบบ multi-reflector เลยนะลูกค้าจ๋าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยๆ เดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องไว้ก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ โอเค ไป เราลองเปลี่ยนรีวิวแบบใหม่ มารีวิวห้องเครื่องกันก่อนนะไหนๆก็เปิดละ มา นี่เลย ให้ดูห้องเครื่อง คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งซื้อเลยนะลูกค้า และเนเน่เอามารีวิวให้เลยนะคะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ และคันนี้ห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเนเน่สปาให้ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ดูแลให้เป็นอย่างดี ฝากระโปรงเดิมๆรอยอาร์คยังอยู่นะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รอบคันนะคะ ไปต่อกันที่รอบคันจ้า นี่อุ้ยเสียง กรึบอย่างนี้เลย เสียงมันแบบดีนะคะ มาดูที่ด้านข้าง คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานมีฝาครอบจากซูซูกิมาให้นะคะ ส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ เพราะว่านี้เพิ่งซื้อเข้ายางยังเป็นยางเดิมจากลูกค้าอยู่นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะจ๊ะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ด้านข้างมีสเกิร์ตมาให้นะ คันนี้คิ้วมีมาให้แล้วสวยๆเลย และเดี๋ยวตรงนี้ฟิล์มนะคะ ติดให้ใหม่ไปเลยค่ะ รอบคันเอาใจลูกค้าเน่ๆไปเลย ที่จับที่เปิดรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถขออนุญาตพาชมด้านในกันสักนิดหนึ่ง ด้านในนะจ๊ะเดี๋ยวสปาให้ย้ำกันบ่อยครั้งว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ และก็ตรงนี้ค่ะ เวลาเราดูรถเราต้องดูตรงนี้นิดนึงค่ะ รอยอาร์คนะคะ จากโรงงานนะจ๊ะต้องมีนะจ๊ะถ้าไม่มีไม่สวยเนี่ยไม่ซื้อ บอกเลยว่าไม่ซื้อและก็ไม่เอามาขาย เพราะว่ามันไม่เลิศมันไม่ปังนะคะ นี่อ้าวหาย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเพราะว่าอะไรปกติที่จับที่เปิดรถจะอยู่ตรงนี้ แต่คันนี้เพื่อความสวยงามนะคะ ความเท่ความเก๋ไก๋ที่โชว์สีของตัวรถนะคะ เอาที่จับที่เปิดมาไว้ตรงนี้นะจ๊ะคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็นั่งสบายนะจ๊ะนี่ พื้นที่เหลือๆอย่างงว่าทำไมเอ้าตรงนี้หายไปไหน ลูกค้า เนเน่ดันเบาะมาเยอะเกินเนเน่ดันเบาะมาเยอะเกินนะคะอ่ะและด้วยความ SUZUKI SWIFT ค่ะ 5 ประตู ด้านหลังนะคะ นี่มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังมีมาให้นะ ที่จับที่เปิดรถอู้สวยดันโลโก้ขึ้นมาแบบตัวนี้เลยนะคะ นี่เนเน่ให้ดูตรงนี้ เปิดเข้าไปครับ โชว์ไปหนึ่งทีนะคะโชว์ไปหนึ่งที หลายๆคนอ้าวพี่เนเน่ไหนบอกยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดน้ำมาจากไหน เมื่อวานฝนตกลูกค้าจ๋าฝนตกกันนะคะกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาและถ้าอยากรู้ราคาคันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จะมาบอกราคาให้ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาแค่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ 389 ถือว่าราคาเบามากๆนะ เพราะว่าอะไรหน้าใหม่โฉมใหม่รถปี 2019 ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามา และช่วงนี้นะจ๊ะ ออกรถกับเนเน่นะคะ จองแค่ 1,000 วันรับรถได้น้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทองคำด้วยนะคะ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้รีบโทรมาค่ะ 0926515436 แล้วก็ฝากเบอร์โทร Line แอดไว้ที่ข้างล่างนะคะ สะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลย หรือถ้ามาที่หน้าร้านแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ จะได้โปรโมชั่นแบบนี้แน่นอนสำหรับวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ